พื่อนๆมาร่วมกันชมความ มหัศจรรย์บนท้องฟ้าที่เกิดขึ้นในเมืองอู่ทองวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเศษนะคะ ค่ะ บริเวณนี้ก็คืออยู่หน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอำเภออู่ทองค่ะ จุดนี้นะคะ เป็นจุดทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ค่ะ ก็ เห็นแล้วก็รู้สึกตกใจมากเลย ตอนต้นมองก็เหมือนภูเขาเกิดขึ้น ที่ทิศตะวันออกของเมืองอู่ทอง แต่พอเห็นจริงๆภาพใหญ่ๆ มันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นความน่ากลัว มันเหมือน สึนามินะคะ เหมือนน้ำทะเลที่เอ่อท้นขึ้นมา ล้นแผ่นดิน แล้วก็กำลังจะทะลักมายังเมืองอู่ทองค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องนะคะ ที่เขาส่งภาพเอามาให้คุณครูได้ เผยแพร่นะคะ ถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณครูทำเพื่อเป็นสัญญาณส่งให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ชาวเมืองอู่ทอง ชาวไทยหรือชาวโลกได้เห็นนะคะ ว่าความมหัศจรรย์เกิดขึ้น ลักษณะเหมือนเส้นที่ขีด บนขอบฟ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บ้านอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ ก็เมื่อสักครู่คุณครูก็ได้นำเสนอความประหลาดมหัศจรรย์ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาในเมืองอู่ทองนะคะ ก็เป็นฟาร์มน่ากลัวค่ะ เรามองให้เป็นฟาร์มสวยก็สวยนะคะ แต่คุณครูมองว่ามันเป็นฟาร์มมหัศจรรย์ สิ่งที่คุณครูได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นนี้ มันเกิด มองแล้วคล้ายๆกับ มีภูเขานะคะ ซึ่งเกิดขึ้นใหม่ในเมืองอู่ทองดันทางด้านตะวันออกนะคะ ปกตินะคะ ภูเขาที่เมืองอู่ทองจะอยู่ทางทิศตะวันตกค่ะ แต่เช้าวันนี้มีภูเขาเกิดขึ้นที่ด้านตะวันออกของเมืองอู่ทองค่ะ เหมือนมากเลยนะคะ ถ้าเราจะมองเป็นภูเขาก็ได้ มองเป็นก้อนเมฆ ก็ได้ หรือจะมองให้เห็นเป็นลักษณะของสึนามิก้อนใหญ่ ที่กำลังเกิดขึ้นที่จะมาทับถมเมืองอู่ทองก็ได้ค่ะ มองแล้วน่ากลัวมากเลย แล้วน้องเขาก็ได้ส่งคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ มาเพิ่มเติมก็คือเอ่อเป็นในลักษณะของพระอาทิตย์ ขึ้น พ้นขอบฟ้า หรือพ้นภูเขาหรือพ้นก้อนสึนามินะคะ เห็นไหมคะ ความมหัศจรรย์ ก็เกิดขึ้นจริงๆที่เมืองอู่ทองค่ะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วค่ะ ให้พ้นขอบ ภูเขา มองแล้วก็น่าสะพรึงกลัวนะคะ ค่ะ เช้านี้ที่อู่ทองเกิดขึ้นอย่างที่ทุกๆคนได้เห็นพร้อมๆกับคุณครู ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ในการนำเสนอความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เมืองอู่ทองให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันใน คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ